นี่ กรรมตามสนองแล้วนะคะ คนที่หักหลังคุณน่ะดูเหมือนกับว่าเขาจะได้รับผลกรรมแล้ว แล้วก็เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเขา จะมีคนมาเล่าเรื่องของเขาให้คุณได้ฟัง ว่าเขาเนี่ยได้เจอกับอะไร หรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะ เฮ้ย ขนลุกเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย กรรมตามสนอง กรรมตามทัน หรือเรียกได้ว่ากรรมติดจรวดเลยนะ คนที่เขาหักหลังคุณ คนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ดูเหมือนกับว่าจะได้รับผลกรรม เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ขนลุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย ต้องบอกเลย คุณเป็นคนดีนะ ต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งนะ กรรมที่มันจะติดจรวดขนาดนี้ หรือว่ารวดเร็วขนาดนี้ เป็นเพราะว่า เขาทำไม่ดีกับคนดีๆอย่างคุณนะคะ คนที่มีแต้มบุญสูง คนที่สร้างบุญสร้างกุศลมาอย่างดี คนที่เป็นคนดีนะ แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปัก รักษาคุ้มครองดูแลอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลานะ บุญกุศลที่คุณสร้างมาทำให้คุณน่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณน่ะก็เลยได้รับผลอย่างไวนั่นเองนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะ โอ้โห ต้องบอกเลย แต้มบุญคุณสูง แต้มบุญคุณแรง แต้มบุญคุณดี พลังงานบุญของคุณค่อนข้างมาก คุณเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลมาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลา ทำให้ใครที่คิดไม่ดี ใครที่คิดร้ายกับคุณ ใครที่หักหักหลังคุณ ใครที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ ก็เลยได้รับผลอย่างว่องไวนั่นเองเนาะ เพราะนั้นเร็วๆนี้มีโอกาสเหลือเกินว่า ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่ทำร้ายคุณ ใครที่หักหลังคุณ กรรมจะตามสนองและได้รับผลกระทำของการกระทำของเขาเนี่ย ในเร็ววันนี้คุณจะได้รับรู้เรื่องนี้ด้วย อาจจะมีคนมาเล่าให้ฟัง มีคนมาบอก หรือความรู้สึกของคุณอ่ะ ก็อาจจะบอกได้เลยว่าเขากำลัง ไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะ อุ้ยเนี่ยดูจากพลังอุ้ยขนลุกอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ผลแห่งการกระทำที่ไม่ดีของเขาส่งผลในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ขอให้เราอโหสิกรรมให้เขาไป เพราะเขาได้รับผลที่เขาทำไว้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณนะต้องบอกเลยแต้มบุญสูงอยู่แล้วนะ แต่คนที่ทำไม่ดีกับคุณต้องบอกเลยตอนนี้ได้รับผลแล้วหรือใกล้แล้วที่จะได้รับผลนะคะ เพราะว่าพลังงานบุญของคุณค่อนข้างดีนะ ทำร้ายใครไม่ทำ ทำกับคนที่ดีอย่างคุณต้องบอกเลยว่าผลของการกระทำไม่ดีนั้นนะส่งผลคืนสนองอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขาทำสิ่งไม่ดีกับคนที่ต้องบอกเลยพลังบุญแรงด้วย เพราะฉะนั้นผลของการกระทำไม่ดีของเขาหรือการที่เขาหักหลังคุณทำไม่ดีกับคุณส่งผลกับเขาในทันทีนะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากรรมตามสนองแล้วนะคะ ใคร ที่ได้ฟังคำทำนายนี้แล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้เขาไปนะเพราะเขาได้รับผลของเขาอย่างแน่นอนส่วนดวงชะตาชีวิตเราอย่าให้ไปแปะเปื้อนหรือปนเปื้อนกับสิ่งที่ไม่ดีหรือพลังงานลบๆเนาะคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้อโหสิกรรมไปแล้วใช้ชีวิตของเราไปข้างหน้าเพื่อรับพลังงานดีๆสิ่งดีๆนะอะไรดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในเร็ววันนี้ดีกว่านะคะแล้วก็อโหสิกรรมปล่อยกันไปตัดเวรตัดกรรมกันไปไม่ต้องไปนึกถึงไม่ต้องไปคิดถึงอโหสิกรรมกันไปดวงชะตาชีวิตของเราจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งใหญ่และก็สดใสกว่าเดิมนั่นเองนะคะ